ในที่สุด Hyundai ก็ได้ปล่อยภาพทีเซอร์ของ Staria รถตู้อเนกประสงค์รุ่นใหม่ ที่คาดว่าจะมาแทนที่ เอช วัน หรือชื่ออื่นว่า Starex และ iMax ตามที่มีกระแสข่าวมาก่อนหน้านี้ โดยเตรียมเปิดตัวในบางตลาดที่ทางบริษัทยังไม่ยอมเปิดเผยในขณะนี้ จากภาพทีเซอร์ชุดแรกนี้ All-New Hyundai Staria มาพร้อมกับดีไซน์ล้ำยุคที่ดูคล้ายกับยานอวกาศ สิ่งที่โดดเด่นและสังเกตได้ง่ายที่สุดก็คือแถบไฟ แอล อี ดี ที่คาดผ่านด้านหน้าตลอดแนวความกว้างของตัวรถ ในขณะที่ชุดไฟหน้าแนวตั้งถูกวางต่ำลงมาอยู่ด้านในของแผงกระจังหน้าที่มีขนาดใหญ่ ด้านข้างเราจะพบว่ากระจกด้านหน้าจะเป็นระนาบเดียวกันไปจนถึงส่วนบนของหน้ากระจัง พื้นที่ของบานหน้าต่างด้านข้างก็มีขนาดใหญ่มาก กินพื้นที่เกือบจะครึ่งหนึ่งของความสูงตัวรถ โดยประตูบานหลังจะเป็นแบบสไลด์ ในขณะที่รูฟฟลาด้านหลังมีลักษณะตั้งชัน ด้านบนมีสปอยเลอร์หลังคายื่นออกมา ไฟท้ายจะเป็นแบบแนวตั้งขนาดใหญ่ ล้อกับดีไซน์ของไฟหน้า ฮุนไดออกแบบ Staria ภายใต้แนวคิดสะดวกสบายระดับพรีเมียม เหมาะกับการใช้งานในทางธุรกิจและครอบครัว ด้วยการนำเสนอห้องโดยสารภายในที่กว้างขวาง มาพร้อมระบบ Infotainment ขนาดใหญ่ ติดตั้งบริเวณกึ่งกลางของแดชบอร์ด แต่เมื่อสังเกตจากภาพทีเซอร์แล้วจะพบว่า จอแสดงผลสำหรับผู้ขับขี่ไม่ปรากฏให้เห็น ซึ่งเป็นไปได้ว่าข้อมูลต่างๆ จะถูกแสดงผลใน Head-Up Display หรือจอแสดงผลกลางแทน ช่องแอร์มีความยาวตลอดความกว้างของคอนโซลผู้โดยสารด้านหน้า ที่นั่งแถวที่สองแบบแยกอิสระ มีพื้นที่กว้างขวางอย่างเห็นได้ชัด และน่าจะถูกนำเสนอในรุ่นสูงสุด และด้วยบานหน้าต่างที่มีขนาดใหญ่ ทำให้ทัศนวิสัยจากภายในมายังภายนอกดีเยี่ยม และนั่นคือภาพทีเซอร์ชุดแรก ที่ทำให้เราพอจะมองเห็นภาพรวมของ Hyundai Staria แทบจะทั้งคัน ที่เหลือก็จะเป็นรายละเอียดทางด้านเทคนิคและราคาจำหน่ายพบกับการเปิดตัวรถใหม่ในไทยและทั่วโลก กดปุ่มติดตามเลยตอนนี้ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารสำคัญ